ก็ครั้งนี้นะครับก็เป็นครั้งแรกของพีเลยที่ได้ร่วมงานกับ Harper Bazaar Thailand นะครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก รู้สึกว่าครั้งนี้จะเป็น digital cover ใช่ไหมมีต้องเจ็ดปก แล้วก็เดี๋ยวจะมีปริ้นรูปไปอยู่ในปริ้นด้วยครับผมก็ชอบชุดไหนที่สุด พี่ว่ามัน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 คนละสไตล์เนาะหมายความว่า แต่จริงชอบชอบทุกแบบเลย เพราะว่ามันทั้งมีทั้งแบบอันนี้ก็จะเป็นสูทใช่ไหมครับแล้วก็จะมี อีกอันนึงที่เป็นแบบเหมือน ชิลๆหน่อย ที่เป็นแบบขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยครับที่จริงชอบทุกลุคเลยครับสำหรับวันนี้ ที่จริงเป็นคนแต่งตัวแบบไม่ไม่เยอะมากอะไรเงี้ยครับก็จะแต่งตัวง่ายๆก็เป็นคนชอบใส่ชอบใส่กางเกงที่เป็นขา flare อย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นใส่กับบูทหรือว่าที่จริงเราก็เปลี่ยนเป็นสลับเป็น sneaker บ้างส่วนตัวข้างบนเนี่ย top ก็ เราก็แล้วแต่ครั้งเลยว่าเป็นเสื้อยืดแล้วก็จะมีแบบว่าสร้อยหรือว่ากำไลแล้วก็นาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าบางครั้งก็อาจจะเป็นแบบเสื้อเชิ้ตหรือว่าบางครั้งเราอยากเล่น layer แล้วก็เอามาคลุมอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะไม่ได้แต่งตัวเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่รู้ตัวดีกว่าว่าชอบชอบเรื่องของการแสดง เพราะว่าเหมือน ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาอยู่นาดาวบางกอกอะไรเงี้ยครับก็เป็นเป็นคนที่แบบมีบุคลิกแบบขี้อายแบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอเหมือน เราได้โอกาสในการแบบ เข้ามาอยู่ตรงนี้ รู้สึกว่าพอเราได้โอกาสตรงนี้เราเลยอยากทำให้มันแบบดีที่สุดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ที่จริง เป็นเพราะแบบแฟนๆด้วย เพราะว่าเราเรารู้สึกว่าพอแฟนๆ support เรามากๆอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเราอยาก พัฒนาตัวเองเพื่อเพื่อให้แบบผลงานที่เราทำออกมาอย่างเงี้ยครับมัน มันดีที่สุดแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบชื่นชอบผลงานของเราอย่างเงี้ยครับ ที่จริงมีแปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับที่เป็น part หนึ่งแต่ว่าล่าสุดก็จะเป็นแปลรักฉันด้วยใจเธอ part สองนะครับก็ on air อยู่เนาะตอนนี้ก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามดู อี พี ถัดๆไปนะครับก็ พี่ว่าพี่ว่าทุกคนน่าจะน่าจะชื่นชอบแปลรักฉันด้วยใจเธอแบบ part สองนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันมันมันอีกรสชาติหนึ่งแล้วมันก็เป็นมุมมองใหม่ๆที่ที่ทุกคนยังไม่ได้เห็น ถ้าพี่ชอบฟังเองอะไรอย่างเงี้ยพี่จะชอบเป็นพวกแบบ เค อาร์ แอนด์ บี อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันมันจะมีความ มันจะมีความเหมือนเหมือน K-pop อย่างเงี้ยใช่ไหมครับมันจะมีความ unique ของมันแต่ว่า เค อาร์ แอนด์ บี อ่ะมันก็จะมีความ unique ของมันอีกแบบหนึ่งที่ที่เรารู้สึกว่าเราฟังแล้วเราเรารู้สึกแบบผ่อนคลายแล้วแล้วแบบเนื้อหาของเพลงแต่ละเพลงอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันลึกซึ้งมากอะไรอย่างเงี้ยครับอืม ที่จริงชื่นชอบหลายๆคนหลายๆแนวนะครับที่จริงถ้าถ้าอย่างที่พี่ชอบอย่างเงี้ยก็ก็จะเป็นแซมคิมแล้วก็เป็น เอ่อ Ariana Grande อะไรเงี้ยเนี่ยก็ชอบถ้าเป็นฝั่งแบบ western ใช่ไหมครับอืมประมาณสองคนเนี้ยแหละครับที่ชอบ เอ่อรางวัลก็เป็นสำหรับคมชัดลึกอวอร์ดใช่ไหมครับที่เป็นนักแสดงนำชายยอดนิยมสำหรับรางวัลนี้พี่ก็รู้สึกว่า ก็ก็คือดีใจมากๆครับเหมือนเป็นรางวัลแรกๆเลยที่พี่เพิ่งได้ด้วยแล้วมันเป็นคือรางวัลที่ได้รับการโหวตจากแฟนๆด้วยเราก็รู้สึกว่าเออเราขอบคุณทุกคนจริงๆที่ที่คอย support เรามากขนาดนี้ที่ ที่เป็นกำลังใจให้พีในการแบบทำงานทุกๆวันเป็นกำลังใจให้ในการแบบไม่หยุดพัฒนาตัวเองแบบไม่ว่าด้านแบบการแสดง ด้านเพลงหรือแบบทุกๆด้านอะไรอย่างเงี้ยครับพี่รู้สึกว่าแบบ มันคือมันคือพลังมันคือพลังแบบพลังบวกที่พี่แบบได้รับในทุกๆวันแล้วพี่รู้สึกว่าแบบมันคือ motivation ในชีวิตอย่างเงี้ยนะครับอืม